Ladies and gentlemen, welcome to the BMW booth at the 40th Thailand International Motor Expo.
ทุกคนคะตอนนี้ค่ะเกรซอยู่กับ Product Genius ค่ะ เป็นกูรูเรื่อง BMW เลยนะคะ พี่เก่งสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม ครับ
พี่เก่งคะ
ครับ
ขอให้พี่เก่งแนะนำหน่อยได้ไหมคะเกรซเห็นตัวนี้ที่จอดอยู่ค่ะเป็น i5
ซีรีส์5เนี่ยเป็น most successful business sedan ของ BMW
ค่ะ
และอันเนี้ยเป็น first ever เลยนะครับ ที่เป็นซีรีส์5ซึ่งเป็นไฟฟ้า 100%
100%เลย
ใช่ เป็น BEV 100%เลยนะครับ
ค่ะ
ตัวที่เห็นอยู่เนี้ยก็คือ i5 M60 และอีกรุ่นหนึ่งก็คือ i5 eDrive 40 ซึ่งภายนอกจะมีต่างกันนิดหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัว M60 เนี่ยกระจังหน้าจะเป็นสีดำ
ค่ะ
นะครับ แต่ส่วนตัว 40 จะเป็นกระจังหน้าแบบออกสีเทาๆ ส่วนด้านข้างก็จะต่างกันที่ไซส์ล้อนะครับ 20 กับ 21 นิ้วนะครับ นอกนั้นส่วนต่างๆของรถคล้ายๆกันไม่มีอะไรต่างกันมาก
แรงม้าแตกต่างกันแค่ไหนคะ
โอเค i5 eDrive 40 แรงม้าจะอยู่ที่ 340
อืม
แรงม้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยจะอยู่ที่ 601 แรงม้าเลย
ค่ะ
แรงมากครับ
ชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งวิ่งได้กี่กิโลคะ
อ๋อตัวระยะทางใช่ไหมครับ ตัว 40 นะครับ ระยะทาง WLTC จะอยู่ที่ประมาณ 580 กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 60 ตัวเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 510 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ
ซึ่งก็ถือว่าวิ่งต่างจังหวัดได้ส่บายปลูอดภัยหายห่วงเลยนะคะ
1ครั้ง ใช ถ กต้องใช่ครับ ใช่
ผู้หญิงสไตล์แบบว่า business look แล้วก็อยากจะได้สปอร์ตสปอร์ตนิดนึงเนี่ย
อืม
พี่เก่งแนะนำรุ่นไหนคะ
จะแนะนำตัว 40 มากกว่าครับ อย่างคุณเกรซอาจจะไม่ต้องการความแรงมากจนเกินไป
ค่ะ
นะครับ แต่อาจจะต้องการระยะทางมากกว่า ซึ่งตัว 40 อาจจะเหมาะสมมากกว่านะครับ ในตัว i5 ตัวนี้นะครับจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนกับรุ่นอื่น นั่นก็คือ Air Console สามารถเล่นเกมได้ระหว่างรอเสียบชาร์จตามสถานีต่างๆ
อืม
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ Max E Range ซึ่งมันสามารถเพิ่มระยะทางให้กับรถได้อีกประมาณ 25% จากเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่ณตอนนั้น
ค่ะ
แต่มีข้อแม้ว่าวิ่งได้ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
เรียกว่าเป็นระบบปลอดภัยชนิดหนึ่ง
ถูกต้องใช่ครับ
ขออนุญาตชมคันนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินไปโซนอื่นชมรถคันอื่นด้วยค่ะ
ได้ได้ครับยินดีมากเลยครับผม
ยังไงเดี๋ยวอาจจะขอคำแนะนำจากพี่เก่งเพิ่มเติม
ได้ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Next year, we will bring Mini to everyone, to all our Performance Motor customers.